นี่ครับ อันนี้ฉายเป็นตอนที่2นะครับ ผมสงสัยอยู่ครับ ผมว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นนั่นไม่รู้ครับว่าจะเป็นเหล็กไหลหรือเปล่า นี่ครับ ผมเรียกชิ้นส่วนมาแล้วนะครับอีกอันหนึ่งอยู่กับช้อนนะครับ อีกอันหนึ่งอยู่กับช้อนนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองดูนะครับ นะครับนี่นะครับผมจะทดลองดู ลองไปทดลองกับไฟ นี่ครับเตาแก๊ส ไม่รู้นะครับผมจะทดลอง ดูนะครับ โดนน้ำไม่เป็นไรโดนไฟไม่ไหม้ครับผมเหมือนกับทองเลย นะครับไม่เห็นเป็นไรเลยครับเห็นป่ะครับ มันไม่เป็นไรเลยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปนั่นก่อนนะครับผมอันนึงนะครับ
พี่เล็กมาเอาเด้อ่ะ มาป้าเจ๊ของมึง
ดูนะครับ เฮ้ยโหมากเลย เฮ้ยขาดเลยสัตว์ เฮ้ยมันร้อนจริงอ่ะพี่ดูดิมันติดเอาออกมาดิออกมานี่แกะออกมา
เรียบร้อยไหม
ร้อนร้อนร้อนมากเลย
แต่ไม่เป็นไรนะ
แต่ไม่เป็นไรครับดูครับ
จะเอ๋
เดี๋ยวตอนที่3เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองกับน้ำนะครับผมเม็ดนี้นะ ผมจะลองไปทดลองกับน้ำนะครับผมติดตามชมได้ครับผม